สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Mitsubishi Mirage นะครับผมเปลี่ยนท่อน้ำยาใหม่เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำยาแอร์กันนะครับผม อ่ะ อ่ะสตาร์ทเครื่องได้เลย เหยียบเหยียบเบรกเหยียบเบรกด้วย อ่า เปิดแอร์สุด ลมสุด เอากระจกขึ้นน้ำ อ่ะ ไปต่อ อันนี้ จัดการโดยช่างหลงนะครับผม โอ้ฝั่งนี้มืด อันนี้เราเอามิเตอร์มาเสียบวัดอุณหภูมิ ได้ยี่สิบองศา เดี๋ยวคุณพี่ปิดประตูให้แน่ ปิดประตูให้แน่ อ่ะอย่าจับที่หลังตรงนี้
เออหน่อย
อ่าพอกันพอกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วครับผม เอ่อปรับสูตร
เย็นมั้ย เย็นครับ ไอ้สิบหกอ่ะ ก็ถือว่าเย็น
สิบหก เอาเย็นสตาร์ทแป๊บเดียว
สิเออสิบสามอ่ะ
สตาร์ทแป๊บเดียวสิบหกก็เย็นอยู่
C กับ F
C คือ องศาเซลเซียส F คือฟาเรนไฮต์แต่ถ้าสิใส่ เอ่อเซลเซียส ก็คือนี่แหละที่เขาว่าร้อยองศา สี่สิบสามองศาสามสิบสอง สามสิบเอ็ดที่เราวัดอากาศกันนี่แหละ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราเร่งเครื่องแล้วอุณหภูมิมันลงไวแบบนี้ครับผมก็คือ เราขับรถไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับผมเย็นเชียบเลย
เย็นมากเลย
อืมอะไรเป่าแอร์เนี่ยจากน้อยนี่
พอเราเติมน้ำยาเสร็จแล้วก็เร่งเครื่อง
อ่า
แรงนะ
อ่าก็เร่งเครื่องว่า โอเคบ่ เก่านี่ถือว่าเก่านี่ก็โอเคแล้ว แปดนะมันลดมันลด มันลดลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆก็คือว่าแนวโน้มในการจะ ลบ สามสิบสี่สิบองศา ลบขนาดนั้นเลยมันสั่งลง ลบขนาดสั่งลงก็แข็ง
ติด ติดลบขนาดนั้นคือแข็งเลย
พอมันถึงแค่ สี่ห้าองศามันก็ตัดแล้ว คือสี่ห้าองศาลมของเราแต่ว่าในช่องข้างในเนี่ย มันเย็นกว่านั้นนะครับผมอ่าเราได้เจ็ดองศาครับผม
โอ้ เย็นมากเลยเนี่ย
อืม อ่ะก็ผ่อนมาก็แปดองศา แต่กล่อง โอเคนะ
สิบเอ็ดองศาพอแล้ว
โอ้ถ้าเย็นกว่านี้ก็จะเป็นไข้แล้ว
โอ้
เย็น เอ่อ น้ำน้ำเริ่มเกาะแล้วนะ น้ำเกาะที่ท่อแอร์แล้ว
เอาไป
ได้ เย็นปะ ได้เท่าไหร่
ลอง
สิบสองเอาสิบสองเรา เปิดประตูนะครับผมก็โอเคก็ การเติมน้ำยาแอร์อ่า Mitsubishi Mirage นะครับผมก็เติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยครับผมก็อุณหภูมิเย็นอยู่ที่ อ่าตอนนี้สิบสององศาครับผมก็เราขับรถไป ก็อาจจะ อ่ามีแนวโน้มเย็นเรื่อยๆครับผม อ่ะช่างลงลงมาได้แล้วโอเคเราก็ขอจบคลิปอ่าการรีวิวแค่นี้นะครับผม
มันกำลังเย็นเลย
กำลังเย็นเลย
เมื่อออกมาแล้ววืบเลย
<laughs> อ่ะ ไป